ถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงอย่าลืมฟังให้จบนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ชอบใช้หัวใจในการนำพาชีวิตไปข้างหน้า ทำอะไรด้วยใจตัวเอง ทำในสิ่งที่ชอบ บางครั้งเลยอาจจะดูเป็นเหมือนคนที่ดูมุทะลุเกินไป เพราะว่าถ้าจะทำงานก็จะทำในสิ่งที่ชอบและทำในสิ่งที่ต้องการ และทำจนกว่าจะได้ หรือการเรียนก็เรียนอย่างหนักหน่วง แทบไม่มีเวลาพักอดหลับอดนอนเรียน บางทีอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่าการทำอะไรมากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกัน หรือในเรื่องของความรักเอง คุณก็จะเป็นคนที่ทุ่มเทมาก ให้ทั้งใจ ให้ทั้งแรง ให้ทั้งกาย ทำให้สุดใจ จนลืมที่จะหันมามองตัวเอง ห่วงตัวเอง และรักตัวเองให้มากขึ้น แต่ในสัปดาห์นี้ คุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาที่จะเป็นโอกาสให้กับคุณ ในเรื่องของการงานก็อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณในสัปดาห์นี้ แนะนำให้คุณคว้าโอกาสนั้นไว้ แต่อย่าทำอะไรจนเกินตัว อย่ามุทะลุจนเกินไป ให้ห่วงตัวเองและรักตัวเองให้มากนะคะ